สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันพุธที่ 22 เดือนมกราคม 2568 เมื่อไม่นานมานี้เราได้มีการรายงานข่าวอัปเดตนักเตะขาออกทีม chelsea ของฟาบริซิโอ โรมาโนมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันพอมาในวันนี้เรามีข่าวอัปเดตตลาดเสริมทัพทีม chelsea ของแมตต์ลอนำมาฝากให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกด้วยแต่ก่อนอื่นเราไปดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อคืนนี้กันก่อนเราไปเริ่มกันที่ผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 กันทีมโมนาโกชนะทีมแอสตันวิลล่า1-0 ทีมคลับบรูซเสมอกับทีมยูเวนตุส0-0 ทีมโบโลญญาชนะทีมดอร์ทมุนด์2-1 ทีมบาร์เซโลนาบุกไปชนะทีมเบนฟิก้า5-4 ทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดชนะทีมเลเวอร์คูเซ่น2-1 และทีม liverpool ชนะทีมริว2-1 ส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวนอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเรามาเริ่มกันที่ทีมนีเวลโอบอยทีมในลีกประเทศอาร์เจนตินากันฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรนีเวลโอบอยสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเคเลอร์นาบาสนักเตะผู้รักษาประตูชาวคอสตาริกาอายุ 38 ปีอดีตผู้รักษาประตูของทีมเรอัลมาดริดและทีมเปแอสเชเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมนีเวลโอบอยในรูปแบบฟรีเอเย่นต์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมในลีกประเทศอาร์เจนตินาจนถึงปี 2026 ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้รายงานแบบ exclusive ว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเตรียมที่จะได้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับอัลฟอนโซ เดวี่นักเตะตำแหน่งปีกทีมชาติแคนาดาอายุ 24 ปีของทีมเสือใต้เพื่อให้นักเตะได้ขยายสัญญาอยู่กับทีมเสือใต้ออกไปจนถึงปี 2030 นักเตะจะได้รับเงินเดือนประมาณ 15 ล้านยูโรบวกกับเงินค่าเซ็นสัญญาและโบนัสพิเศษเพิ่มเติมมีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการลงนามเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมแอสตันวิลล่าฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรแอสตันวิลล่าสามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมเลบันเต้เพื่อขอซื้อตัวอันเดรสกาเซียนักเตะแบ็คขวาชาวสเปนอายุ 21 ปีของทีมเลบันเต้เพื่อให้นักเตะได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว 7 ล้านยูโรไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea แมตต์ลอผู้สื่อข่าวสาย chelsea ของสื่อเทเลกราฟได้มีการอัปเดตตลาดนักเตะของทีม chelsea ว่าตอนนี้ทีม chelsea มีการวางเป้าหมายไปที่นักเตะตัวรุกอยู่ 3 คนซึ่งได้แก่อเลฮันโดร กานาโชนักเตะปีศาจแดงเจมี่กิตเทนนักเตะทีมดอร์ทมุนด์และมาทิตเตนนักเตะของทีมเสือใต้ แมตต์ลอยังบอกเพิ่มเติมถึงเรื่องที่มีภาพหลุดเอเย่นของกานาโชที่ได้เข้ามาชมเกมของทีม chelsea ว่าทีม chelsea ไม่ได้เชิญเอเย่นเข้ามาชมในสนามเป็นกรณีพิเศษน่าจะเป็นเพราะเอเย่นของกานาโชเข้ามาชมเกมด้วยเหตุผลของเขาเองมากกว่าที่ผ่านมาทีม chelsea และทีมนาโปลีมีความสนใจในตัวของกานาโชแต่กำลังมีข้อสงสัยในตัวนักเตะเรื่องของทัศนคติและสภาพจิตใจของนักเตะตอนนี้กำลังมีการตรวจเช็คว่าถ้าทีม chelsea คว้าตัวกานาโชเข้ามาร่วมทีมแล้วปัญหานี้จะเกิดขึ้นหรือไม่และทีมปีศาจแดงพวกเขายังไม่อยากลดค่าตัวของนักเตะลงไปมากกว่านี้ซึ่งเดี๋ยวทีม chelsea จะมีการเปิดเจรจาในเรื่องนี้กับทีมปีศาจแดงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วถึงค่อยมาตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนอให้กับกานาโชหรือจะเป็นตัวเลือกคนอื่นหรือไม่ส่วนทีมปีศาจแดงยังไม่ได้กำหนดค่าตัวที่แน่นอนของกานาโชแต่จากแหล่งข่าวของสื่อเทเลกราฟบอกว่าทีมปีศาจแดงน่าจะเรียกค่าตัวกานาโชที่50ล้านปอนด์ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าทีมนาโปลีจะสู้ราคาค่าตัวที่สูงมากขนาดนี้ได้หรือไม่ถึงแม้ว่าพวกเขามีการขายควิชาควารัสเคลียให้กับทีม PSG ในราคา60ล้านปอนด์ไปแล้วก็ตามส่วนด้านทีม chelsea ถ้าทีม chelsea จะมีการตัดสินใจคว้าตัวกานาโชก็น่าจะต้องขายนักเตะออกไปอีกหลายคนนักเตะที่อยู่ในข่ายต้องย้ายออกถ้าคิดที่จะดึงกานาโชเข้ามาก็น่าจะมีชื่อของเซเซราคาซาเดนักเตะมิดฟิลด์เรนาโตเวกานักเตะแบ็กซ้ายคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนักเตะที่ทีมเสือใต้ได้ให้ความสนใจอยู่เคนันดูบิวรี่ฮอนนักเตะมิดฟิลด์คานี่ชุกวูเมกานักเตะมิดฟิลด์อักเซลดิซาซี่นักเตะกองหลังและชูอัลเฟลิกนักเตะมิดฟิลด์นอกจากนี้แมตต์ลอยังได้อัปเดตนักเตะในแดนมิดฟิลด์ว่าอาการบาดเจ็บของเอนโซกับลาเวียทำให้ทีม chelsea ต้องจับตาตัวเลือกนักเตะมิดฟิลด์ในแดนกลางเพิ่มขึ้นด้วยตัวของเอนโซน่าจะเจ็บไม่หนักมากแต่คาดว่าโรเมโอลาเวียจะพลาดลงสนามหลายสัปดาห์ซึ่งการปล่อยเซเซเรคาซาเดยหรือเรนาโตเวกาอาจจะส่งผลกระทบต่อแผนของทีม chelsea ตอนนี้ทีม chelsea กำลังมีการประเมินว่าพวกเขาจะดึงนักเตะที่ปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวให้กลับมาช่วยทีมหรือว่าจะซื้อนักเตะมิดฟิลด์คนใหม่ไปเลยนอกจากจะอาจจะซื้อนักเตะมิดฟิลด์คนใหม่แล้วทีม chelsea ก็มีความคิดที่จะซื้อนักเตะกองหน้าคนใหม่ด้วยแต่น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่าตัวของดูซานวลาโฮวิชน่าจะไม่ได้อยู่ในข่ายที่ทีม chelsea จะมีการพิจารณาแต่คาดว่าเลียมดีแลบกองหน้าของทีมอิปสวิชและเบนจามินเชสโกกองหน้าของทีมไลซิกน่าจะอยู่ในกลุ่มนักเตะที่ทีม chelsea ได้ให้ความสนใจ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ฟอเรียนแพทเทนเบิร์กได้รายงานว่าทีมไก่เดือยทองได้เข้ามาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของทีมไลซิกในการแย่งตัวไทเลอร์ดิบลิงนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษชุด U21 อายุ 18 ปีของทีมเซาแฮมป์ตันเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมแต่ตอนนี้ทีมนักบุญได้มีการบอกปัดข้อเสนอของทุกทีมที่ได้ยื่นเข้ามาขอคว้าตัวนักเตะรายนี้แล้วและทีมนักบุญยังได้พยายามที่จะขยายสัญญานักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปนักเตะเหลือสัญญากับทีมเซาแฮมป์ตันจนถึงปี 2027 ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าสโมสร manchesterunited ได้ตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนอซื้อประมาณ 27 ล้านยูโรบวกกับค่า add-on อีกจำนวนหนึ่งให้กับทีมเลเช่เพื่อขอซื้อตัวแพทริก ดอกูนักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กอายุ 20 ปีของทีมเลเช่เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงในเดือนมกราคมนี้แต่ทีมเลเช่น่าจะต้องการค่าตัวนักเตะรายนี้อยู่ที่ 40 ล้านยูโรนอกจากทีมปีศาจแดงที่สนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วก็ยังมีทีมนาโปลีอีกหนึ่งทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกันซึ่งข้อเสนอของทางทีมนาโปลีได้มีการใส่เงื่อนไขให้ทีมเลเช่ยืมตัวนักเตะให้กลับไปใช้งานก่อนได้ด้วย และข่าวสุดท้ายในวันนี้เป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าเป็นข่าวการเปิดตัวนักเตะคนใหม่ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บรรลุข้อตกลงกับทีมพันไมรัสเพื่อขอซื้อตัว วิตอร์ไรนักเตะกองหลังชาวบราซิลอายุ 19 ปีของทีมพันไมรัสเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนมกราคมได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวประมาณ 35 ล้านยูโรนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าจนถึงปี 2029 นักเตะได้เลือกใส่เสื้อหมายเลข 22 เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ